แวะมาตอบคำถามให้นะสำหรับคนไข้ที่ บอกว่าทานแล้วรู้สึกปวดมากขึ้นนะคะ ก็ไม่ต้องตกใจเนาะอาการปวดมากขึ้นเป็นได้สองกรณีก็คืออย่างที่หนึ่งถ้าหากว่าคนไข้อะเป็นคนไข้ที่ทานยาแก้ปวดอยู่แล้วแล้วเราลดระดับยาแก้ปวดหรือว่าหยุดทานยาแก้ปวดเพื่อมาทานสารอาหารเฉพาะโรคตัวนี้นะคะ มันก็จะปวดเพิ่มขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าร่างกายเราอะจะชินกับการได้รับยาแก้ปวด ซึ่ง สารอาหารของเรามันไม่ใช่ยาแก้ปวดเนาะการการบรรเทาปวดมันจะน้อยกว่ายาแก้ปวดอยู่แล้ว ทางแก้ก็คือคนไข้สามารถทานยาแก้ปวดคู่กันไปด้วยอาการปวดนี้อาจจะเป็นอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นะคะก็ทานคู่กันไปโดย ค่อยๆลด ลดยาแก้ปวดลงเช่นจากปกติเคยทานวันละสามมื้อก็ลดลงเป็นพรุ่งนี้ทานสองมื้อวันมะรืนทานมื้อเดียวแล้ว ถ้าหากอาการปวดลดลงก็คือสามารถหยุดยาแก้ปวดได้เลย กรณีที่สองที่เกิดขึ้นก็คือที่เราได้ยินกันว่าการกระทุ้งพิษคำว่ากระทุ้งพิษเนี่ย อธิบาย ในในทางการแพทย์ก็คือว่า เวลาที่ร่างกายเราเช่นหมอนรองกระดูกที่มันเสื่อมใช่ไหมคะสารอาหารของเราคือการฟื้นฟูกระดูกอ่อนขึ้นมาใหม่ การที่จะฟื้นฟูขึ้นมาใหม่มันต้องเอาเซลล์ที่มันตายไปแล้วออกไปก่อน ซึ่ง การที่ร่างกายเราเอาไปกำจัดเซลล์ที่ตายก็คือว่า มันเกิดกระบวนการอักเสบในตรงข้อต่อนั้นนะคะเพื่อที่จะขูดเซลล์ที่มันตายออกไปซึ่งการอักเสบแบบเฉียบพลันแบบนี้อาการก็คือจะมีอาการปวดนะคะปวดอยู่ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ถ้าคนไข้ปวดมากก็คือกินยาแก้ปวดคู่กันไปด้วย บางคนถ้าอักเสบเยอะอาจจะมีไข้ร่วมด้วยนะคะหรือว่าร้อนบริเวณตรงตรงตำแหน่งที่ปวดเนาะร้อนหรือว่าแดงแบบนี้ค่ะก็ไม่ต้องตกใจเนาะสามารถกินยาแก้ปวดพาราเซตามอลนี่แหละคู่กันไปได้นะคะก็ถ้าผ่านตรงนี้ไปได้การกระบวนการอักเสบจบเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย การฟื้นฟูกระดูกมันก็จะมันก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ได้แล้วให้ทานต่อไปจนครบสามเดือนหรือเก้าสิบวัน ในรอบของการสร้างกระดูกอ่อนขึ้นมาใหม่นะคะต้องอดทนนะไม่เป็นอันตรายนะคะ